บ้านหัวหาดสามกิโล ถ้าเทียบเรือสามกิโลอยากเห็นอยากเห็น โอ้ เข้ามาวิวยิ่งสวยครับ มันอาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวหรอก ถ้าเทียบเรือทางเข้าโอ้ แต่เราคงไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะมันเป็นสถานที่แบบเหมือนเป็นหน่วยงานนะสวยๆ ต้องยอมเปิดกล้องไว้ก่อน โอ้โห วิวนี่สวยมาก อยากจอดถ่ายรูปแต่ฝนมันตก ครับที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ เอาอ๋อ มันก็เส้นหลักที่เรามาแต่ว่า มันไปทางนี้ก็ไป ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตาม กดถูกใจ กด subscribe ให้ช่องผมพิทักษ์เศษเหล็กนะครับ บ้านหัวหาดสามกิโล ถ้าเทียบเรือสามกิโลอยากเห็นอยากเห็น อยากเห็นก็ต้องไป จะได้รู้ อ้าว หวังว่าคงไม่ไปหาฝนนะเนี่ย <laughs> ว้าววิววิวสวยสวยดี ก็มีฝนปล่อยๆนะครับ ถนนก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ต้องหลบเอา หลบหลุมเอา ไม่ค่อยเรียบ อ๋อ ถ้ามันเป็นท่าเทียบเรือแสดงว่ามันต้องติดโขงเลย แต่ว่ามันไม่มีถนนเขาเรียกว่าไงอะ ถนนยังไม่ถึงถนนเลียบโขงอะ แต่อาจจะเป็น เป็นท่าท่าน้ำที่มันมีน้ำลึก ก็เลยทำให้เอาของมาเทียบตรงนี้เพื่อจะไปฝั่งลาว น่าจะนะ ผมก็คิด คิดไปก่อนยังไม่เห็นนะ โอ้ เข้ามาวิวยิ่งสวยครับ มันอาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวหรอก แต่ว่า มันอยู่ในธรรมชาติอะ เนี่ยแหละคือเสพติดการเดินทางของผม แสดงว่าเส้นนี้ก็อาจจะไปเลาะไปบึงกาฬได้นะ เดี๋ยว ไปถึงค่อยว่ากันแล้วค่อยลองจับ จี พี เอส ไปดูครับ แต่ตอนนี้อยากเห็นว่าถ้าเทียบเรือเนี่ยมันต้องติดแม่น้ำโขงแน่ๆคงจะไม่ใช่บึงอะไรหรอก มาให้เห็นมาให้รู้ มาสัมผัสด้วยตัวเอง โอ้เขาทำโค้งทำไมเขาไม่ตัดเข้านาวะแสดงว่าเหมือนแบบว่าไงเวนคืนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ยอมไง เออจริงตัดมามันก็ได้นะ <laughs> อืม เดี๋ยวคลิปนี้ต้องแยกออก <laughs> เป็นซีซั่นของมันเอง ว้าวสวยอ่ะ เออ มีรีสอร์ทด้วย ยังยังไม่ใช่ โอ้แถวนี้เขาทำอะไรทำทรายเหรอ นู่นฝั่งลาวนะภูเขาอ่ะ อืม ถ้าเทียบเรือทางเข้าโอ้ แต่เราคงไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะมันเป็นสถานที่แบบเหมือนเป็นหน่วยงานนะครับ เนี่ยแสดงว่าโอ้มันติดโขงอ่ะอืม ฝั่งนั้นคือภูเขาของประเทศลาวเลย อ๋อ มาให้รู้มาให้เห็น มันต้องมีทางที่เราชมโขงได้เลย จุดประสงค์ของเราที่มาเที่ยวณวันนี้นะคือต้องการมาชม แม่น้ำโขงริมโขงนะครับ นี่อันนี้มันก็เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับเราไม่ควรเข้าไปนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
คงไม่ได้ดูแหละเพราะว่า มันไม่มีถนนเลาะ เลาะให้เราเห็นก็มาดูวิถีชนบทครับเขาก็จูงวัวจูงอะไรไปกินหญ้า ก็ได้เห็นแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยไปดูต่อที่บุ้งค้านะครับ
เลี้ยวซ้าย
ดีเลยเปิด จี พี เอส ไว้เดี๋ยวมันมันพาออกเอง <laughs> อ๋อ
อีกห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย ซ้าย
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย โอ้หอวัดนี้เนี่ยหลังคานี่เก่าแล้ว
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ขวาขวา ชัวร์บ่ที่โอ้โหสวยว่ะ มามั่วๆนะครับ ตาม จี พี เอส มาโอ้สวยสวยสวย ต้องยอมเปิดกล้องไว้ก่อน โอ้โหวิวนี่สวยมากอยากจอดถ่ายรูปแต่ฝนมันตก ก็เอาแบบนี้ไปแล้วกัน ก็ต้องบอกเลยว่า อันนี้ก็ต้องแยกเป็นอีกเสพติดอันหนึ่งนะ <laughs> อีก หนึ่งจุดสี่ จะถึงทางออกมั้ง โอ้โห ก็ถือว่าสุดยอดอะมีความสุขได้มาเห็นอะไรสวยงามอย่างนี้นะครับ เบรก โอ้โห สวนยางสวนยาง ไม่ต้องออกทางเดิมเลย จี พี เอส มันก็ลัดพามาหาทางออกกันได้ ก็คุ้มครับที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ เอ้าอ๋อ มันก็เส้นหลักที่เรามาแต่ว่า มันไปทางนี้ก็ไปได้ อืม โอเคเราก็จะไปต่อบึงโขงหลงกัน แล้วก็ บุ้งค้านะครับ เราคงจะไปนอนที่บุ้งค้าแหละ เดี๋ยวหารีสอร์ทริมโขง อ๋อ ภูลังกาต้องเอาไว้รอให้มันเปิดกันเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้ ถ้าเรามีโอกาสมีเวลา แต่จุดประสงค์ของผมคือก็ ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าจะมามาเที่ยวพวกนี้หรอกคือผมอยากมาพักผ่อน นะครับ มานอนริมโขงนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตาม กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมพิทักษ์เศษเหล็กนะครับ